สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับช่อง Payhowogigi วันนี้มา test เสียงท่อผ่าแดดนะครับผม ลูกค้าส่งมาจาก ต่างจังหวัดนะครับผม วันนี้เหลือเก็บปลายท่อกับทำสีนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเลยนะครับผม เอาเฮียมาพอดีฟังเสียงหนะครับผม
ไม่มีรถ test เอารถเก่าๆ test
ไม่มีรถ test นะครับผม ก็ลูกค้าส่งมานะครับผม ท่อเดิมผ่านะครับผม เดิมๆเลยนะครับท่อ
ไม่รั่วนะ
ท่อเดิมๆผ่านะครับผมเหลือเก็บสี ปัดปลายเก็บสีนิดหน่อยนะครับผมเหลือส่งให้ลูกค้านะครับผม รถเดิมๆท่อเดิมๆนะครับผม
เก่า
รถเก่าๆ test นะครับผมไม่มีรถใหม่ เดินเบานะครับผมเดินนุ่มครับผม น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
ร้อนสิ กี่ร้อน
ครับผมโอเคนะครับผมใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่งท่อมาผ่าได้นะครับผม ท่อใบนี้ ใส่แล้ววิ่งดีแน่นอนครับผมเสียงหวานๆ
งานยุ่งยุ่งอยู่ช้านี่อยู่
เร้าๆใจนะครับผม
โอ้ย
นี่ครับผม
ให้เขาก่อนเขาจะเข้ามาเอาก่อนเนี่ย
ท่อเดิมผ่านะครับผม
ต่อแต่ก่อน
ใครสนใจก็ติดต่อทักเพจทักเข้ามาในเฟซส่วนตัวได้นะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม